ให้เข้าแล้ว ไม่เอาอย่านะอย่าทำลายล้างนะ <laughs> อย่านะ อย่าทำลายล้างนะเดี๋ยวโดนนะ ตาเหลือกตาเหลือกตาปิ้นฮะ อย่านะอย่าเชียวนะ ห้าห้า ห้า ไม่ให้เข้าแล้ว เหนื่อยจะตายอยู่แล้ววิ่งเล่นลูกบอลก็ไปนอนไปลูกปลาไปไม่นอนก็นั่งอยู่เฉยๆปะให้อากาศมันเย็นแอร์มันเย็นๆกว่านี้ก่อนค่อยไปดีดปะนะนะ เออขาดไหมที่นอน เออเออ ถ่ายเข้าไป ถ่ายเข้าไป เออ ไม่พอประชดประชันประชดประชัน ฮะ ฮะ นอนไปนะป้าเรียกแม่กินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่ขึ้นมา มือแม่อีกแล้ว มือแม่อีกแล้วทำไมอ่ะ ทำไมกัดจังเลยเนี่ยฮะ กัดมือแม่อีกแล้ว ลูกหมาตัวน้อยน้อยนั่งเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็กๆแสนสุขสนพลังเหลือล้นชื่อพาเพลินเตรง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  เตรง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  เงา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  อ่ะนอนรอป้าไปนี่เอานี้นี่กัดอันนี้เออกัดนี่กัดอันนี้ กัดอันนี้สิกัดอันนี้เออไม่กัดมือแม่แน่เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาสิเอาสิงัดแขวงัดแขวมันงัดแขวมันกัดหูมัน โอเค เจ็บไหมล่ะ เฮ้ยไปอาบน้ำก่อน นะไปอาบน้ำก่อนลูก หาป้าอาบน้ำก่อน ไปนะไปไปป้าอาบน้ำก่อนมานั่งรอป้าก่อนไปมานั่งรอกับแม่นี่มาอยู่ตรงนี้ เออไปมารอบนตักก่อนเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาหาแม่มารอที่นี่ มานั่งรอแม่ที่นี่เออ เอาเขาบอกให้รอแม่ก่อนไม่ต้องไปให้เขาตุ๊กตาเออโอ้ยมารอกับแม่ก่อนโอ้ยตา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 ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> อะไรอะไร
อะไร
เขาจะให้ดีไหมเขาจะให้ดีไหม
บอกดิเอาก่อน
เอาอะไรเอาอะไรแฟนๆเขาบอกว่าอยากให้พาเพลินทำให้อยากให้ได้ยินเสียงป้าพูดว่าเอาค่ะเอาไหมแล้วให้พาเพลินตอบเหมือนตอนแพนด้าเมื่อไหร่จะได้ดู
ฮะ เอาอะไรนะ
โอ้ยท่าทางจะอีกนาน
น่ะ
มันไม่หยุดนี่
ฮะ ว่าไงนะ เดี๋ยวหน้าโดนโต๊ะ
อืม
ช้าช้า ดูดิเอาข้าวได้ไหม มันก็เอาได้นะได้นะ เอาไหม ไม่ยืนเอาไหมรอเอาไหมเอาค่ะ เอาค่ะ
ปากสั่นอย่างเดียวอ่ะ
สั่นเดียว เอาไหมเอาปะ เอาเหรอ ไม่ยืน เอาไหม เอาไหมเอาค่ะ เอาป่ะ เอาป่ะ เอาไหม บอกก่อนบูก่อนบูบูก็ได้เอาไหม บูก่อนบู บู บูก่อน บู บูก่อนห้อง ห้องก่อน
งง
ห้อง
งง
งงอ่ะ
งงป้าทำไมป้าเห่าอะไร
นั่งลงนั่งลงรอ บู
โอ้ย
อันเดียวนะ รอ รอนะ ผมรอมันจะแลบลิ้นก่อน รอเปล่า รอนะ ไม่ได้ รอเปล่ารอนะ รอนะ
อ่าไป อืม
พอแล้วพอแล้ว อ่ะจงมือ ไม่มีแล้วเนี่ยอ่ะมา
ไป
วันนี้น่ารักก่อนเร็วเร็ววันนี้น่ารักก่อนอย่าดื้อ
พอแล้วลูกพอแล้วมา
เร็วเดี๋ยวไม่ให้นะไม่ให้อีกนะวันนี้น่ารักก่อน
เออ
เร็ว
พอคือพอ
วันนี้น่ารักก่อน เร็ว สวัสดีน่ารักก่อนเร็ว
เดี๋ยวป้าหวัดดีเองหรอก
เร็ว
พาเพลินไม่หวัดดีป้าหวัดดีเองนะ
เร็วสวัสดีก่อน
อ่ะ
สวัสดีก่อน
เร็ว
ไง
หนึ่ง
ดื้อแล้ว
แล้วพาเพลินดื้อ
ดื้อแล้วอดนะสวัสดีก่อน
เดี๋ยวอดอีกนะ
เดี๋ยวก่อน ไม่เอาสองข้าง
สองข้าง
สองข้างเร็ว
น่ารักน่ารัก
พาเพลิน พาเพลิน
เกเร
เนี่ย
อดกินตลอดชีวิตนะ
สวัสดีก่อน ดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อสวัสดีก่อน
อ่ะเร็วๆ
สวัสดีน่ารักก่อนน่ารักเนี่ยน่ารักเหรอ
<laughs> ดูหน้าดิงองอ เฮ้ย คิดว่าจะไม่ได้ทำซะแล้วโอ้โอ้โอ้ พอแล้วไปนอน
วันหวัดดีมันต้องได้กินไงแต่หวัดดีไม่ได้กิน
ไม่ต้องเลย นอน
มีมือจะเอาแต่มือ
พาเพลินแกล้งป้าไหมเนี่ย ฮะ พาเพลิน อะไรเนี่ยมันจะเกินไปแล้ว
อะไรยิ่งว่ายิ่งยุยิ่งว่ายิ่งทำ
เหมือนแกล้งอ่ะ เดี๋ยวป้าเขาสิวขึ้นหรอก ฮะ
ยิ่งว่ายิ่ง ยิ่งว่ายิ่งแกล้งทำอ่ะ
พาเพลินเดี๋ยวป้าสิวขึ้นนะ เดี๋ยวป้ากัดมั่งนะ
เออ
หน้าใหญ่กว่าป้าอีกอ่ะ
พอ
พอแล้วพอแล้วลูกเดี๋ยวให้ป้าไปล้างหน้าสิวขึ้น ฮะพอได้แล้วนะ เหมือนมันแกล้งอะ
ยิ่งว่ายิ่ง
เออทำไมเป็นงั้นน่ะยิ่งว่ายิ่งแกล้งอะ ฮะ ป้าเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราเปลี่ยนหลอดไฟนะ
ดีแล้ว
เออไฟหรี่มัน spark ไปทีนึงละ อ่ะอ่ะอ่ะ ง่วงแล้วเนี่ยพอป้าเกาหูให้ง่วงแล้ว เออ นอนนะ อ่ะอ่ะ ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว
ยิ้มหรือ ยิ้มเหรอ
นะ ฮะ
เออ
เออนวดอะไรนวดสปาหน่อยนวดสปาผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลาย
เอ้า
แม่หาวตาเลยเว้ย หาวตามเลย ง่วงยังค่ะเพลินอ่ะ
อย่าง
ง่วงยัง อ่ะโอเคนอนนะ เต็งตืมเมื่อคืนมันก็หลับบนขาโอ้ยาวเลยอ่ะ
นอนไป
หลับบนตัวโอ้แล้วก็กิ้งไปตรงขา
ทดสอบทดสอบ
เอออ่ะเดี๋ยวไปโดนนั่นป้าเขาลูกเออ
พอยังเอาเหิน ลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลเอาลูกบอลมา
เอาลูกบอลดิ
ลูกบอลลูกบอลอยู่ไหนวะ
เอาลูกบอลหลอกมัน
ลูกบอลอยู่นู่นเออ
ไม่งั้นมันอ้าวได้ปะไม่รู้ ไม่ต้องเลยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเล่นไปเลยคนเดียวไม่ ไม่ มันเป็นอะไร เอาลูกบอลไป
บอลลูกบอล ไปแล้วลูกบอลไปแล้วลูกบอลไปแล้ว คุมก่อน
ฟ้าหนีแล้ว ฟ้าเขาหนีแล้วเขาคุมโปงแล้วไปเลยไปเล่นเองตัวเดียวเลย เฮ้ยตรงนี้ที่แม่ตรงนี้ที่แม่ไม่ ตรงนี้ที่นอนแม่ไม่เอา ไม่ได้ก้าวลงที่ก่อน ที่นอนแม่